วันนี้อาตมาเดินทางมากับป้ารำพึง ป้าไพริน หรือป้าพึงป้าจ๋ำ อสม.บ้านไทยสามัคคี รณรงค์เกี่ยวกับการงดขายบุหรี่ให้กับเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี และมาตรวจดูเกี่ยวกับป้ายงดสูบบุหรี่ตามร้านค้าต่างๆในชุมชนบ้านไทยสามัคคีนั่นเองครับ โดยในวันนี้เราจะลงพื้นที่ไปดูตามร้านค้าต่างๆ ว่าป้ายงดสูบบุหรี่ได้ขาดหายตกหล่นหรือชำรุดทรุดโทรมไปหรือไม่ ถ้ามีตกหล่นขาดหายไป เราก็พร้อมที่จะบริการติดป้ายให้ใหม่นั่นเอง ในวันนี้ร้านค้าที่เราลงพื้นที่มีทั้งหมด 26 ร้านค้านะครับ อาตมาและอสม.ก็จะดำเนินกิจกรรมเชิงรุก เดินเท้าไปทุกจุด ทุกซอย ทุกร้านค้าในหมู่บ้าน เพื่อเป็นการรณรงค์เกี่ยวกับการป้องกันการสูบบุหรี่ในชุมชน และทราบถึงปัญหาที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่อุปสรรคต่างๆ เพื่อที่จะได้นำไปพัฒนาแก้ไขปรับปรุงต่อยอด สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนต่อไปนั่นเอง เสร็จแล้วนะครับสำหรับการไปติดสติกเกอร์งดสูบบุหรี่ในบ้านไทยสามัคคีนะครับ หลายร้านเลยทีเดียวทุกร้านในบ้านไทยสามัคคีหมู่ 9 นะครับ ก็ขอนาบุญในการติดตามรับชม แล้วพบกิจกรรมดีๆกันใหม่คลิปหน้า อสม.และอสว.ลาไปก่อนครับ เจริญพร